แม่แพรวมาแล้วค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้า คลิปนี้มีแนวอยู่แนวกินมาฝากพี่น้อง บักอึ สิเชื่อมบักอึ ป้าเป้าลาวสิเชื่อมบักอึสู่กิน กำลังปอกบักอึ บักอึที่ว่าอันนั้นปลูกไว้หั่นล่ะ ไปสิพาไปเบิ่ง มันมีหลายหน่วยอยู่ แต่ว่าเลือกเฮ็ดจักสองหน่วย มันหน่วยน้อย หน่วยน้อย แต่ว่าเป็นตามันอยู่ดอกพี่น้อง เนื้อมันเป็นตามันตามัน เฮาต้องลองเฮ็ดเบิ่ง เพราะว่าบักอึเฮาปลูกเอง ปลูกเองกินเอง ปลอดสารพิษ กินแบบสบายใจ เฮาก็ต้องลองเบิ่งว่ามันสิมัน มันสิเป็นจั่งใด เพราะว่าเฮาก็ยังบ่ทันได้กินเนาะ ปลูกบักอึชุดนี้เนาะ เฮาปลูกเทื่อแรก เด้ บักอึเฮาหลายหน่วย มันหลายหน่วย บ่ เอาเข้าฮ่มแม่นบ่ เออ นี่เด้ ตะกี้มันเป็นป่าบักอึอยู่นี่เนาะ เอฟซีที่เคยติดตามแม่แพรวเนาะ สิฮู้จักว่า ตรงนี้มันเป็นป่าบักอึ บัดนี้มันเบิดรุ่นมันแล้ว มันเบิดหุ่นมันแล้ว มันวายแล้ว แม่แพรวก็เลยถางออก ถางหญ้าถางป่า แล้วก็มาปลูกเป็นตะไคร้ เอาตะไคร้มาลง เพราะว่ายามนี้ยามฝนแล้ว ก็เอาตะไคร้มาลงปลูกแล้วค่ะ ตะไคร้ปลูกหลายละ ปลูกไว้ ปลูกตะไคร้ไว้ ก็ถางหญ้าถางป่าออกไปปลูกตะไคร้ ตะไคร้นับมื้อก็แพงๆเด้อค่ะพี่น้อง ปลูกไว้กินนำ กินนำขายนำนี่ล่ะ จ้ะ ปลูกไว้ ตรงนี้มันเบิดรุ่นละ แต่หม่องนั่นคือปลูกใหม่ แม่แพรวก็เอาในที่ว่าเหลือกินนั่นล่ะ เหลือจากกินนั่นล่ะ เอามาจากบ้านป้ากุ้ง ป้ากุ้งลาวเฮ็ดกับข้าวขาย แม่แพรวก็เลยเอาในมันมาหว่าน วันนี้เอาในมันมาหว่าน เฮาก็บ่ได้ปลูกแบบว่าพิถีพิถันอีหยังดอก เฮาก็เอามาหว่านแล้วก็ปลูกแบบบ้านๆนี่ล่ะ หว่านแล้วก็หดน้ำ หดน้ำแล้วมันก็ได้กิน แม่แพรวเอาไปกินละหน่วยหนึ่ง หน่วยเท่ากำปั้นนี่ล่ะ เอาไปใส่แกงหน่อไม้ หมู่มา หมู่เอาหน่อไม้มาก็เลยมาเก็บ มันมีหน่วยหนึ่งจ้ะ นี่ ก็ได้กินแล้ว อันที่เฮาปลูกใหม่นี่จ้ะ มันก็เหลืออยู่เด้ นี่ เฮามีที่มีทาง เฮาก็ปลูกก็ฝังไว้โลด ยอดมันก็กินได้ หน่วยก็กินได้ นี่ มันกำลังออกดอก มันกำลังออกดอก สิออกหมากออกผลให้เฮาได้กิน นี่ กำลังออกดอกแดงเหลืองๆ นี่เด้ เด้ เด้ กำลังออกดอก จ้ะ เฮาอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะ เฮาก็รู้ทางปลูก รู้ทางฝังเนาะ รู้ทางเฮ็ด จะกินหยังก็ให้มันมีซุอย่าง กินซุอย่างที่ปลูก ปลูกซุอย่างที่กินได้ นี่แหละ ปีนี้ปีแรกที่ว่าเฮ็ดมันก็ยังบ่ทันได้เป็นหมากเป็นผลหรือว่าเป็นอีหยังที่มันเป็นเยอะแยะมากมายให้เบิ่งให้เห็น แต่ว่าก็พอได้กินอยู่ เริ่มสิได้กินแล้ว เบิ่งไก่เฮาพุ้นน่ะ ไข่ไก่ ไก่ก็มีเก้าโต แม่ไข่น่ะแปดโต ตัวผู้โตหนึ่ง มันก็ไข่หลายๆ โอ้ เป็นหยังคือเตะไข่ไก่ออกจากกะต่าเนาะ อีหล่าคำแพง นี่ นี่แหละ มื้อนั้นที่ได้เบี้ยดอกไม้จากคุณยายติ๋มมา ก็เอามาปลูก เบี้ยดอกสามปีสีแดง แม่แพรวก็มาปลูกเต็ม เวลามันแดงจึ่งขึ่งมา เป็นดอกเป็นหมากเป็นผลมา เฮาก็ได้ขาย นี่เฮาก็มาปลูกไว้ ไปปอกบักอือต่อเฮาน่ะ บักอือ บักอือ ฟักทอง เชื่อมฟักทอง แต่มัน
บ่หวานบ่ได้ พอดี
พอดีเห็นบ่ เอากะทิมาราดก็แซ่บเนาะ
กะทิมาราดพอดี
เนาะ
กะทิเขายังบ่วะ กะทิป่องเขาเนี่ย
นี่หน้าตาบักอือ ฟักทองเชื่อม เชื่อมน้ำตาล โอ้ มีกะทิมาราดแฮ่งสิแซ่บเด้อพี่น้อง นี่ แซ่บ หวาน อร่อย บักอือมันมัน บักอือมัน ครับ เฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆ แล้วมาซดหวานๆ มีแฮง แซ่บ